บทที่สี่สิบสอง แดนผู้ทรงศีล การเดินทางครั้งนี้พระเจ้าปเสนทิโกศล สั่งให้ต่อแพที่ทำจากไม้ไผ่จำนวนมากเพื่อล่องไปตามแม่น้ำอจิรวดี ซึ่งเป็นวิธีการเดินทางปกติในขาร่อง เพื่อขนสินค้าจำนวนมากของเราพ่อค้าวานิชไปยังแคว้นต่างๆทางใต้ เพราะมีความสะดวกและประหยัดเวลามากที่สุด ท่านภาวรีพร้อมศิษย์จำนวนห้าร้อยคนที่ออกบวชมาด้วยกันในตอนแรกและไพร่พลสนับสนุนอีกร้อยคนก็ออกเดินทาง ขบวนแพไม้ไผ่นี้บรรทุกอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือและเสบียงอาหารเต็มลำ แพของท่านภาวรีดาบสอยู่หัวขบวนโดยท่านจะคอยวางแผนว่าคืนนี้จะพักค้างแรมที่ไหน เมื่อถึงทางแยกจะไปทางไหนและสุดท้ายท่านจะตัดสินใจลงหลักปักฐานณที่ตรงไหน การเดินทางครั้งนั้นจึงเป็นเหมือนการผจญภัยเพราะต้องเดินทางในฤดูน้ำหลากที่มีระดับน้ำสูงเพื่อไม่ให้แพเกยตื้นซึ่งบางครั้งต้องเผชิญกับฝนท้ายฤดูบ้าง ท่านโพเชครับแม่น้ำอจิรวดีนี้คือแม่น้ำอะไรล่ะครับ ผมถามแทรกระหว่างการท่องไปในความทรงจำของอาชิตะ ปัจจุบันเธอเรียกแม่น้ำสายนี้ว่าแม่น้ำยมซึ่งมีความยาวกว่าห้าร้อยกิโลเมตรจากเมืองสาวัตถี ก่อนจะมาบรรจบกับแม่น้ำโคทาวรีที่แยกมาเป็นสองสายและมาบรรจบกันอีกครั้งที่เกาะแห่งหนึ่ง โดยมีเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับเธออยู่คือสถานที่ที่ภาวรีดาบสเลือกไปตั้งอาสมนั้น คือบริเวณเดียวกันกับที่เธอเลือกสร้างพระพุทธรูปในอีก สองพัน ปีต่อมา หรือที่เกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบัน ซึ่งแต่เดิมเป็นเพียงเกาะที่อยู่ระหว่างแคว้นสองแคว้น โดยมีแม่น้ำโคทวรีหรือที่เธอเรียกว่าแม่น้ำเจ้าพระยากั้นเป็นเขตแดน ท่านโพเชอธิบาย สถานที่ที่ผมไปสร้างพระพุทธรูปหรือครับ แสดงว่าผมมีความผูกพันกับสถานที่แห่งนี้มา สองพัน กว่าปีแล้วตั้งแต่สมัยที่เกิดเป็นอชิตาดาบสแล้วใช่ไหมครับ ใช่ การมีภพชาตินี่มันซับซ้อนจังเลยนะครับผมตั้งข้อสังเกต ยังมีเรื่องราวมากกว่านั้นอีกนะแต่ฉันค่อยเฉลยให้เธอรู้ภายหลังก็แล้วกัน ท่านโพเชพูด ได้ครับผมตอบ ผมกลับเข้าไปในความทรงจำของอชิตะอีกครั้งด้วยความสนใจใคร่รู้ว่า ท่านภาวรีจะค้นพบสถานที่สำหรับตั้งอาสมของท่านที่ไหน เช้าวันหนึ่งหลังจากขบวนแพหยุดพักณเมืองเมืองหนึ่งที่ท่านภาวรีบอกว่าที่ผ่านมาในชีวิตของท่านไม่เคยเดินทางไปไกลกว่าจุดที่พักแรมนี้เลยสมัยหนึ่งท่านเคยติดตามบิดาของพระเจ้าปเสนทิโกศล มาร่วมงานเฉลิมฉลองที่แคว้นทางใต้แห่งนี้ ท่านจึงรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ไปสำรวจสถานที่ใหม่ๆที่ท่านไม่เคยไป ซึ่งที่จริงท่านประสงค์จะไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากที่เราใช้เวลาเดินทางเกือบหนึ่งเดือน วันนี้ฝนตั้งเค้ามาแต่เช้า ทั้งๆที่เลยฤดูฝนมาเป็นเดือนแล้ว ผมได้เข้าไปเรียนถามท่านอาจารย์ว่า เราจะเดินทางต่อหรือไม่ คำตอบที่ได้คือเดินทางต่อ พอเริ่มต้นเดินทางไม่นาน ฝนก็โปรยปลายลงมา ตลอดทั้งวันฟ้าครึ้มไม่เห็นแสงอาทิตย์เล็ดรอดออกมาแม้แต่น้อย คนถ่อแพต้องอยู่ในสภาพเปียกปอนเกือบทั้งวัน การเดินทางวันนี้ผมรู้สึกได้ถึงความเหนื่อยล้าของทุกคน เนื่องจากการรอนแรมบนแพที่ไม่สะดวกสบาย การหุงหาอาหารที่ไม่เต็มอิ่ม การพักผ่อนก็ไม่เต็มที่ ประกอบกับฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องมาตลอดทั้งวัน ทำให้บางคนมีอาการอิดโรยอย่างเห็นได้ชัด และแล้วเมื่อถึงเวลาใกล้ค่ำ ขณะที่เดินทางมาได้ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ดูเหมือนทุกอย่างจะถูกจัดสรรอย่างพอเหมาะพอเจาะ ภาพที่ผมเห็นเวลานี้คือเหมือนเรากำลังเดินทางออกมาจากม่านหมอกที่มืดสลัวของกลุ่มเมฆฝน ทันทีที่พ้นออกมาจากบรรยากาศขมุกขมัว เราก็มาถึงทางแยกที่สามารถเลือกไปซ้ายหรือขวาได้ แสงอาทิตย์ยามเย็นในช่วงต้นฤดูหนาว ที่มีสีเหลืองทองก็สาดส่องมายังพื้นที่ที่อยู่ตรงหน้า เบื้องหน้าคือป่าผลไม้ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ มองดูร่มรื่นปราศจากร่องรอยการอยู่อาศัยของผู้คน เป็นภาพที่ทุกคนเห็นแล้ว ก็รู้ได้ทันทีว่า ท่านภาวรีจะต้องเลือกสถานที่แห่งนี้อย่างแน่นอน สถานที่แห่งนี้คือที่ที่ฉันจะอยู่จนสิ้นชีวิต ท่านภาวรีพูดกับผมด้วยความมั่นใจ ขอรับท่านอาจารย์ ผมตอบรับ ขอให้ทุกคนขนข้าวของเครื่องใช้ทั้งหมดลงที่นี่ จากนี้ไปเราจะไม่เดินทางต่อกันอีกแล้ว ท่านภาวรีพูดด้วยความหนักแน่น เย็นวันนั้นหลังจากที่ตั้งที่พักชั่วคราวเสร็จ ท่านภาวรีจึงเรียกอำมาตย์ผู้ติดตามทุกคน รวมทั้งคณะของผมอีกสิบหกคนมาประชุมกัน ท่านได้สอบถามเหล่าอำมาตย์ที่ส่วนใหญ่จะมีความรู้เรื่องเขตแดนว่า ที่ไหนเป็นของแคว้นอะไร จึงได้ความว่าพื้นที่แห่งนี้มีลักษณะเป็นเกาะขนาดใหญ่ กว้าง สิบ กิโลเมตร และยาวถึง สี่สิบ กว่ากิโลเมตร เป็นจุดที่แม่น้ำโคทวรีแยกออกมาเป็นสองสายโอบล้อมเกาะแห่งนี้เอาไว้ ซึ่งเป็นเขตรอยต่อระหว่างแคว้นอัสกะและแคว้นมุกกะ โดยมีแม่น้ำโคทวรีกั้นเป็นพรมแดน แต่เดิมพื้นที่แห่งนี้ไม่มีแคว้นใดถือครองเป็นกรรมสิทธิ์ เนื่องจากมีดาบสองค์หนึ่งอาศัยอยู่ เมื่อท่านสิ้นไปแล้ว พื้นที่แห่งนี้จะถือเป็นกรรมสิทธิ์ของแคว้นใดก็ยังไม่ชัดเจน พรุ่งนี้พวกเธอจงแบ่งออกเป็นสองคณะ คณะหนึ่งไปยังเมืองหลวงของแคว้นอัสกะ อีกคณะหนึ่งเดินทางไปยังเมืองหลวงของแคว้นมุกกะ เพื่อไปเจรจาขอซื้อที่ดินแห่งนี้กับเจ้าทั้งสองแคว้นด้วยเหรียญทอง ที่เรามีฝ่ายละครึ่ง ท่านภาวรีสั่งการ ได้ขอรับท่านอาจารย์ หัวหน้าอำมาตย์ตอบรับ ฉันพึงพอใจสถานที่แห่งนี้ ฉันถือว่านี่เป็นนิมิตหมายอันเป็นมงคล เพราะตำบลนี้เคยมีผู้ทรงศีลอาศัยอยู่ ฉันมั่นใจว่าองค์เทพเทวาที่ปกปักรักษาผืนดินแห่งนี้ จงใจให้ฉันมาพบ และให้ฉันได้มาอยู่ที่นี่ ท่านทาวรีพูด หลังจากส่งคณะอำมาตย์ไปเจรจาขอซื้อที่ดิน เจ้าเมืองทั้งสอง ต่างยินดีและรับข้อเสนอของท่านภาวรีด้วยความเต็มใจทันที เพราะพื้นที่แห่งนี้ดูเหมือนจะเป็นกรณีพิพาทกันอยู่ว่า แคว้นใดจะได้ถือครอง แต่เนื่องจากเป็นพื้นที่เล็กน้อย และทั้งสองแคว้นก็มีไมตรีต่อกัน การจะทำศึกสงครามเพื่ออ้างสิทธิในพื้นที่เล็กน้อยนี้ จึงเป็นเรื่องไม่คุ้มค่า เจ้าเมืองทั้งสองจึงยินดีและยังมอบที่ดินบริเวณริมแม่น้ำรอบๆเกาะนับตั้งแต่ แม่น้ำแยกเป็นสองสายให้อีก ด้านละสิบกิโลเมตร รวมกับความกว้างของพื้นที่ในเกาะ ที่นี่จึงมีขนาดใหญ่มากขึ้น คือความกว้าง สามสิบสอง กิโลเมตร และยาวถึง หกสิบ กิโลเมตร ไม่นานนัก หลังจากที่ไพร่พลที่ติดตามท่านภาวรีได้ช่วยกันก่อสร้างที่พักอาศัย และสิ่งปลูกสร้างที่จำเป็นอื่นๆ เพื่อรองรับคณะดาบสที่จะเดินทางมาสมทบในภายหลังรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันสิบหก คน พวกเขาก็เดินทางกลับนครสาวัตถี สถานที่แห่งนี้จึงมีปัจจัยที่พร้อมมูลสำหรับทำวัดปฏิบัติของท่านภาวรี คือเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลผู้คน เพราะเป็นชายแดน มีพืชพันธุ์ธัญญาหารและผลไม้ป่าที่อุดมสมบูรณ์ ทำให้ไม่ขาดแคลนเรื่องการกินการอยู่ คณะดาบสทั้ง หนึ่งหมื่นหกพันสิบหก คน ก็สามารถปฏิบัติกิจของชรินดาบสได้อย่างเต็มที่ โดยแยกย้ายกันไปอยู่ตามพื้นที่ต่างๆทั่วทั้งเกาะโดยเฉพาะตอนใต้ ตรงจุดที่แม่น้ำโคทวลีไหลมาบรรจบกัน หรือเป็นตำแหน่งที่ตั้งของจังหวัดอยุธยาในปัจจุบัน เวลาผ่านไป นานวันชาวเมืองที่อยู่ห่างไกลก็รู้ข่าวว่า มีคณะดาบสมาตั้งสำนักอยู่บนเกาะแห่งนี้ จึงพากันเดินทางมาสักการะและสนทนาธรรม แต่เมื่อเดินทางมาแล้วไม่สามารถเดินทางกลับไปได้ภายในวันนั้น จึงขออาศัยค้างแรม เมื่อมีคนค้างแรมมากขึ้น จึงเริ่มมีผู้คนอาศัยอยู่เป็นประจำ เพื่อจะได้สนทนาธรรมและอุปถากคณะดาบส ท่านภาวรีก็เมตตา อนุญาตให้พวกเขาปลูกบ้านเรือน ทั้งในเกาะและนอกเกาะ การมาอยู่ของพวกเขาก็ได้อาศัยที่ดินที่ท่านภาวรีถือกรรมสิทธิ์อยู่ในการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์และค้าขาย ในที่สุดบริเวณแห่งนี้ก็กลายเป็นชุมชนเมือง ที่ไม่มีสถานะเป็นนครรัฐใดๆเลย เป็นเพียงชุมชนที่มีคณะดาบสของท่านภาวรีเป็นศูนย์กลาง เมื่อชาวบ้านได้รับความเมตตาให้ทำกินบนพื้นที่ หากเป็นปกติทุกปี ชาวบ้านจะถูกเรียกเก็บภาษีจากเจ้าครองนคร แต่สำหรับที่นี่ไม่มีเจ้าเมือง พวกเขาจึงเกิดสำนึกในหน้าที่ของตนเอง โดยพร้อมใจกันรวบรวมทรัพย์สินที่เป็นดอกผลจากการทำกิน ไปมอบให้กับเจ้าเมืองในแคว้นทั้งสอง ท่านเจ้าเมืองทั้งสองกลับปฏิเสธ เนื่องจากที่ดินเหล่านั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของท่านภาวรีไปแล้ว ดังนั้นชาวบ้านจึงนำทรัพย์สินกลับไปมอบให้กับท่านภาวรี แต่ก็ได้รับการปฏิเสธเช่นกัน ท่านภาวรีกล่าวว่า การมาอยู่ที่นี่ของท่านมาเพื่อไม่ข้องแวะกับทรัพย์สมบัติ มาเพื่อตัดกิเลสเครื่องเศร้าหมอง จึงไม่มีเหตุผลที่ท่านจะรับทรัพย์สินเหล่านั้นไว้ แต่เนื่องจากเป็นเจตนารมณ์ของชาวบ้าน พวกเขาจึงเสนอว่า ให้ท่านภาวรีเก็บทรัพย์สินเหล่านั้นไว้ หากมีคนจร คนยากไร้ ต้องการความช่วยเหลือ ก็ขอให้ท่านมอบทรัพย์สินนี้แก่พวกเขาเพื่อเป็นทานบารมี ซึ่งท่านภาวรีก็เห็นสมควรในการรับทรัพย์สินเหล่านั้นเอาไว้ จึงทำให้สำนักของท่านภาวรีมีชื่อเสียงกระจรกระจายไปอย่างรวดเร็วว่า เจ้าสำนักแห่งนี้มีเมตตาสูง ใครที่ยากจนไร้ที่พึ่งก็ให้มาขอรับการช่วยเหลือจากท่าน จึงมีคนทั้งใกล้และไกลเดินทางมาอย่างไม่ขาดสาย ท่านภาวรีจึงกำหนดวันเวลาว่า วันนี้เท่านั้นของทุกๆปี เขาจะทำการบริจาคเหรียญทองให้กับเรายาจกผู้ยากไร้ ดังนั้นทุกปีจะมีเหล่าวณิพกชลินเล่ร่อนจากทั่วสารทิศ เดินทางมาเพื่อขอรับการสงเคราะห์ และนี่คือชนวนแห่งความทุกข์ที่ท่านภาวรีต้องเผชิญ